ข้างล่างขยายอะไรโยมไม่ต้องอ่านนะ ข้างบนก็อ่านตามลำดับเลยทีนี้เข้าใจแล้วนะเอาเราไปพร้อมกันเลยดีไหม
ค่ะ
หนึ่งไปพร้อมนะหนึ่งปัญหาวรวิภังค์แห่งเหตุปัจจัยกอเลยนะกอกุศลบทอันนี้อ่านภาษาไทยนะ เดี๋ยว อธิบายก่อนนะจะได้ออกเสียงถูกนะ ภาษาบาลีมันจะไม่มีตัวบอใบไม้นะ
อ๋อค่ะพระอาจารย์
ตัวนี้ไม่มีไอหาสั้นๆนี้ไม่มีนะ ถ้าเกิดปอปลามี ภาษาบาลีแล้วก็ใช้รับมันจะมีทั้งหมด33ตัวใช่ไหมหลวงพี่ใช่ไหม กะข้างนี้อะไรกันมีสามไม่มีตัวนี้นะมันถ้าภาษาไทยพยัญชนะมี44ตัวใช่ไหมแต่บาลีมันเหลือ33นะเพราะตัวมันไม่มีไงแล้วเนี่ยจะออกบอกออกเหมือนภาษาไทยเลย เหมือนทำกุศลน่ะกุศลบทกุศลบท
กุศลบทค่ะ
พูดกันไปเลย ที่ลืมบอกไปนะโยมดู ตรงนี้ก็ได้ ดูรูปก็ได้ ข้างหน้านี่อ่านแบบบาลีนะ ข้างหลังอ่านเป็นภาษาไทย
โอเค
นี่ไงไอ้ตัวไอ้หาซาไซนี่บาลีตัวนี้มันไม่มีต้องอ่านภาษาไทย แล้วหัวข้อนี้ด้วยอ่านต้องอ่านภาษาไทยด้วย อันนี้ออกเสียงเป็นบาลีที่ออกเสียงไทยโอ้โหผสมกันยุ่งเลย กุศลปภาวสานะในกุศลบทมันออกเสียงยากเนาะ
ได้อยู่
เนี่ย กุอ่านเป็นตัวตัวนะภาษาบาลีนะ
กุศล
ปภาวสานะในกุศลบท เอาอย่างนั้นเราจะ ไปดูที่อยู่ที่ iPad นะเราอ่านไปด้วยกันเลยนะ
ค่ะ
โอเคทีนี้รวดอ่านรวดเดียวเลย เอา หนึ่งไปพร้อมกันปัญหาวรวิภังค์แห่งเหตุปัจจัยกกุศลบทหนึ่งกุศลปภาวสานะในกุศลบทวิธิพระบาลีกุศโลธัมโมกุศลสะธัมมัสสะเหตุปัจจเยนะปัจจโยกุศลธรรมเป็นปัจจัยคือช่วยอุปการะแก่
กุศลธรรม
ด้วยอำนาจเหตุปัจจัยอนุวาทพระบาลีกุศลาเหตุสัมปยุตตกานังขันธานังเหตุปัจจเยนะปัจจโยกุศลเหตุทั้งสามเป็นปัจจัยคือช่วยอุปการะแก่กุศลนามขันธ์สี่ที่ประกอบด้วยอำนาจเหตุปัจจัยจำแนกบทและแสดงองค์ธรรมในวิธิพระบาลีกุศโลธัมโมเป็นกัตตุบทแสดงให้รู้ถึงปัจจัยองค์ธรรมได้แก่กุศลเหตุสามมีอโลภะเป็นต้นกุศลสะธัมมัสสะ
เป็นสัมปทานบท
แสดงให้รู้ถึงปัจจยุบันองค์ธรรมได้แก่กุศลจิต21เจตสิก38ที่ประกอบเหตุปัจจเยนะเป็นกรณบทแสดงให้รู้ถึงอำนาจแห่งเหตุปัจจัยเป็นพิเศษถ้าครบเหตุทั้งสามในบรรดาอำนาจปัจจัยทั้ง10ที่เข้าช่วยอุปการะในคราวเดียวกันพัฒนา คือเหตุสหชาตาธิปติสหชาตะอัญญมัญญะสหชาตะนิสยะสหชาตินทริยะมัคคะสัมปยุตตะสหชาตัตถิสหชาตาวิคตะเหล่านี้ปัจจโยเป็นกิริยาบทแสดงให้รู้ถึงความเป็นอนัตตา ว่าโดยการนะ ว่าโดยการเป็นไปในปวัติการ
ว่าโดยภูมิเป็นไปใน
จตุโวกาลภูมิปัญจโวกาลภูมิว่าโดยบุคคลเป็นไปในปุถุชนสี่อริยบุคคลเจ็ดเว้นพระอรหันต์ว่าโดยวิถีเป็นไปในทางกุศลชวนะปัญจทวารวิถีและกุศลชวนะมโนทวารวิถีตามสมควร เดี๋ยวจะอธิบายตรงนี้นะอ่านต่อเลยได้ไหมสองนะ สอง อัพยากตะปัทาวสานะในกุศลบทวิธิพระบาลีกุสโลธัมโมอัพยากตัสสะธัมมัสสะเหตุปัจจเยนะปัจจโยกุศลธรรมเป็นปัจจัยคือช่วยอุปการะแก่อัพยากตะธรรมด้วยอำนาจเหตุปัจจัยอนุวาทพระบาลี
กุศลาเหตุ
จิตตสมุฏฐานานังรูปานังเหตุปัจจเยนะปัจจโยกุศลเหตุทั้งสามเป็นปัจจัยคือช่วยอุปการะแก่รูปซึ่งมีกุศลจิตเป็นสมุฏฐานด้วยอำนาจเหตุปัจจัยจำแนกบทและแสดงองค์ธรรมในวิธิพระบาลีกุสโลธัมโมเป็นกัตตุบทแสดงให้รู้ถึงปัจจัยองค์ธรรมได้แก่กุศลเหตุสามมีอโลภะเป็นต้นอัพยากตัสสะธัมมัสสะเป็นสัมปทานบทแสดงให้รู้ถึงปัจจยุบัน
องค์ธรรมได้แก่
กุศลจิตตรูป17เหตุปัจจเยนะ
เป็นกรณบทแสดงให้รู้ถึงอำนาจแห่งเหตุปัจจัย
เป็นพิเศษถ้าครบเหตุทั้งสามในบรรดาอำนาจปัจจัยทั้งเก้าที่เข้าช่วยอุปการะในคราวเดียวกันคณนาคือเหตุสหชาตาธิปติ
สหชาตะสหชาตะ
นิสยะสหชาตินทริยะมัคคะสหชาตาวิปยุตตะสหชาตัตถิสหชาตาวิคตะเหล่านี้ปัจจโยเป็นกิริยาบทแสดงให้รู้ถึงความเป็นอนัตตา
ว่าโดยการ
เป็นไป ในปวัตติกาลว่าโดยภูมิเป็นไปในปัญจโวการภูมิว่าโดยบุคคลเป็นไปในปุถุชนสี่อริยบุคคลเจ็ดเว้นพระอรหันต์ว่าโดยวิถี
เป็นไปในทาง
ปัญจทวารวิถีเอาใหม่
กุศลชวนะ
วิถีเป็นไปในทางกุศลชวนะปัญจทวารวิถีและกุศลชวนะมโนทวารวิถีตามสมควร 3. กุศลาพยากตะปทาวสานะในกุศลบทวิธิพระบาลีกุศลธัมโม
กุศลสัจจะ
อภยากตสัจจะธัมมัสสะเหตุปัจเจนะปัจจโยกุศลธรรม
เป็นปัจจัย
คือช่วยอุปการะแก่กุศลและอัพยากตธรรมด้วยอำนาจเหตุปัจจัยอนุวาทพระบาลีกุศลาเหตุ
สัมปยุตตานังขันธานัง
จิตตสมุฏฐานานันจะรูปานังเหตุปัจเจนะปัจจโยกุศลเหตุสามเป็นปัจจัยคือช่วยอุปการะแก่กุศลนามขันธ์สี่ที่ประกอบและรูปซึ่งมีกุศลจิตเป็นสมุฏฐานด้วยอำนาจเหตุปัจจัยจำแนกหมวดและแสดงองค์ธรรมในวิธิพระบาลีกุศโลธัมโมเป็นกัตตุบทแสดงให้รู้ถึงปัจจัยองค์ธรรมได้แก่กุศลเหตุสามมีอโลภะเป็นต้น
กุศลาพยากตัสสะธัมมัสสะเป็นสัมปทานบท
แสดงให้รู้ถึงปัจจยุบันองค์ธรรมได้แก่กุศลจิต21เจตสิก38ที่ประกอบและกุศลจิตตชรูป17เหตุปัจเจนะเป็นกรณบทแสดงให้รู้ถึงอำนาจแห่งเหตุปัจจัยเป็นพิเศษ
ถ้าพบเหตุทั้งสาม
ในบรรดาอำนาจปัจจัยทั้งแปดที่เข้าช่วยอุปการะในคราวเดียวกันคตนาคือเหตุสหชาตาธิปติสหชาตะสหชาตานิสยะสหชาตินทริยะมัคคะสหชาตัตถิสหชาตาวิคตะเหล่านี้ปัจจโยเป็นกิริยาบทแสดงให้รู้ถึงความเป็นอนัตตาว่าโดยการเป็นไปในปวัตติการว่าโดยภูมิเป็นไปในปัญจโวการภูมิว่าโดยบุคคลเป็นไปในปุถุชนสี่อริยบุคคลเจ็ดเว้นพระอรหันต์ว่าโดยวิถีเป็นไปในทางกุศลชวนะปัญจทวารวิถีและกุศลชวนะมโนทวารวิถีตามสมควร ขอนะขออกุศลบทสี่ อกุศลปทาวสานะในอกุศลบท วิธิพบาลีอกุสโลธัมโมอกุศลสะธัมมัสสะเหตุปัจจเยนะปัจจโยอกุศลธรรม
เป็นปัจจัยคือช่วย
อุปการะแก่อกุศลธรรมด้วยอำนาจเหตุปัจจัยอนุวาทพบาลีอกุศลาเหตุสัมยุตตานังขันธานังเหตุปัจจเยนะปัจจโยอกุศลเหตุทั้งสามเป็นปัจจัยคือช่วยอุปการะแก่นามขันธ์สี่ที่ประกอบด้วยอำนาจเหตุปัจจัยจำแนกบทและแสดงองค์ธรรมในวิธิพบาลีอกุศโลธัมโมเป็นกัตตุบทแสดงให้รู้ถึงปัจจัยองค์ธรรมได้แก่อกุศลเหตุสามมีโลภะเป็นต้นอกุศลสะธัมมัสสะเป็นสัมปทานบท
แสดงให้รู้ถึง
ปัจจยวันองค์ธรรมได้แก่อกุศลจิต12เจตสิก27ที่ประกอบเว้นโมหะเจตสิกที่ในโมหะมูลจิต2เหตุปัจจเยนะเป็นกรณบทแสดงให้รู้ถึงอำนาจแห่งเหตุปัจจัยเป็นพิเศษในบรรดาอำนาจปัจจัยทั้งเจ็ดที่เข้าช่วยอุปการะในคราวเดียวกันคณนาคือเหตุสหชาตะอัญญมัญญะสหชาตะนิสยสัมปยุตตะสหชาตจิตสหชาตะวิคตะเหล่านี้ปัจจโยเป็นกิริยาบทแสดงให้รู้ถึงความเป็นอนัตตาว่าโดยการเป็นไปในปวัติการว่าโดยภูมิเป็นไปในจตุโวกาลภูมิปัญจโวกาลภูมิว่าโดยบุคคลเป็นไปในปุถุชนสี่ผลเสกขบุคคลสามว่าโดยวิถีเป็นไปในทางอกุศลชวนะปัญจทวารวิถีและอกุศลชวนะมโนทวารวิถีตามสมควร ไปหน้าหนึ่ง อัพยากตะปทาวสานะในอกุศลบทวิธิพบาลีอกุศโลธัมโมอัพยากตัสสะธัมมัสสะเหตุปัจจเยนะปัจจโยอกุศลธรรมเป็นปัจจัยคือช่วยอุปการะแก่อัพยากตธรรมด้วยอำนาจเหตุปัจจัยอนุวาทพบาลีอกุศลาเหตุจิตตสมุฏฐานานังรูปานังเหตุปัจจเยนะปัจจโยอกุศลเหตุทั้งสามเป็นปัจจัยคือช่วยอุปการะแก่รูปซึ่งมีอกุศลจิตเป็นสมุฏฐานด้วยอำนาจเหตุปัจจัย จำแนกบทและแสดงองค์ธรรมในวิธิพระบาลีอกุสโลธัมโมเป็นกัตตุบทแสดงให้รู้ถึงปัจจัยองค์ธรรมได้แก่อกุศลเหตุสามมีโลภะเป็นต้นอัพยากตัสสะธัมมัสสะเป็นสัมปทานบทแสดงให้รู้ถึงปัจจยุบันองค์ธรรมได้แก่อกุศลจิตตชรูป17เหตุปัจจเยนะเป็นกรณบทแสดงให้รู้ถึงอำนาจแห่งเหตุปัจจัยเป็นพิเศษในบรรดาอำนาจปัจจัยทั้งหกที่เข้าช่วยอุปการะในคราวเดียวกันพัฒนาคือเหตุ
สหชาตะสหชาตวิสยะสหชาตวิปยุตตะสหชาตถิสหชาตวิคตะเหล่านี้ปัจจโยเป็นกิริยาบท
แสดงให้รู้ถึงความเป็นอนัตตา
ว่าโดยการ
เป็นไปในประวัติการว่าโดยภูมิเป็นไปในปัญจโวการภูมิว่าโดยบุคคลเป็นไปในปุถุชนสี่ผลเสขะบุคคลสาม
ว่าโดยวิถี
เป็นไปในทางอกุศลชวนะปัญจทวารวิถีและอกุศลชวนะมโนทวารวิถีตามสมควร 6. อกุศลาพยากตะปะทาวสานะในอกุศลบทวิธิพบาลีอกุศโลธัมโม
อกุศลสัจจะอัพยากตัสสะจะ
ธัมมัสสะเหตุปัจจเยนะปัจจโยอกุศลธรรมเป็นปัจจัยคือช่วยอุปการะแก่อกุศลและอัพยากตธรรมด้วยอำนาจเหตุปัจจัยอนุวาทพบาลีอกุศลาเหตุสัมปยุตตกานังขันธานัง
จิตตสมุฏฐานานังจารูปานังเหตุปัจจเยนะปัจจโย
อกุศลเหตุทั้งสาม
เป็นปัจจัยคือช่วยอุปการะแก่อกุศลนามขันธ์สี่ที่ประกอบและรูปซึ่งมีอกุศลจิตเป็นสมุฏฐานด้วยอำนาจเหตุปัจจัย
จำแนกบทและแสดงองค์ธรรมในวิธิพระบาลีอกุศโลธัมโมเป็นกัตตุบทแสดงให้รู้ถึงปัจจัยองค์ธรรมได้แก่อกุศลเหตุทั้งสามมีโลภะเป็นต้น
อกุศลาพยากตัสสะ
ธัมมัสสะเป็นสัมปทานบทแสดงให้รู้ถึงปัจจยุบัน
องค์ธรรมได้แก่
อกุศลจิต12เจตสิก27เว้นโมหะเจตสิกที่ในโมหะกุลจิต2
ที่ประกอบและอกุศลจิตตชรูป17เหตุปัจจเยนะ
เป็นกรณบทแสดงให้รู้ถึงอำนาจแห่งเหตุปัจจัยเป็นพิเศษในบรรดาอำนาจปัจจัยทั้งห้าที่เข้าช่วยอุปการะในคราวเดียวกันคานา
คือเหตุสหชาตะสหชาตนิสยสหชาตติสหชาตวิคตะเหล่านี้ปัจจโยเป็นกิริยาบทแสดงให้รู้ถึงความเป็นอนัตตะว่าโดยการเป็นไปในปวัติการว่าโดยภูมิเป็นไปในปัญจโวการภูมิว่าโดยบุคคลเป็นไปในปุถุชนสี่ผลเสขบุคคลสามว่าโดยวิถีเป็นไปในทางอกุศลชวนะปัญจทวารวิถีและอกุศลชวนะมโนทวารวิถีตามสมควร 7 อัพยากตะ
พอก่อนพอก่อนพออัพยากตะบท 7อัพยากตะปทาวสานะในอัพยากตะบทวิธิพระบาลี
อัพยากโตธัมโม
อัพยากตัสสะธัมมัสสะเหตุปัจเจเนะปัจจโย
อัพยากตะธรรมเป็นปัจจัยคือช่วยอุปการะแก่อัพยากตะธรรมด้วยอำนาจเหตุปัจจัยอนุวาทพระบาลี
1วิปากาพยากตากิริยาพยากตาเหตุสัมปยุตตานังขันธานัง
จิตตสมุฏฐานานันจารูปานัง
เหตุปัจเจนะปัจจโยวิปากาพยากตาเหตุสามและกิริยาพยากตาเหตุสามเป็นปัจจัยคือช่วยอุปการะแก่สเหตุกะวิบากและเหตุกะกิริยานามขันธ์สี่ที่ประกอบและรูปซึ่งมีสเหตุกะวิบากสเหตุกะกิริยาจิตเป็นสมุฏฐานด้วยอำนาจเหตุปัจจัย 2ปฏิสันธิคเนวิปากาพยากตาเหตุ
สัมปยุตตานัง
ขันธานังกตัตตาจารูปานังเหตุปัจเจนะปัจจโย
ในปฏิสนธิขณะวิปากะอัพยากตะ
เหตุสามเป็นปัจจัยคือช่วยอุปการะแก่สเหตุกะปฏิสนธินามขันธ์สี่ที่ประกอบและสเหตุกะปฏิสนธิกรรมชรูปด้วยอำนาจเหตุปัจจัยจำแนกบทและแสดงองค์ธรรมในวิธีพระบาลี
อัพยากโตธัมโมเป็นกัตตุบท
แสดงให้รู้ถึงปัจจัยองค์ธรรมได้แก่อัพยากตะเหตุสามมีอาโลภะเหตุเป็นต้น
อัพยากตัสสะธัมมัสสะเป็นสัมปทานบทแสดงให้รู้ถึงปัจจยุบันองค์ธรรมได้แก่สเหตุกะวิปากจิต21สเหตุกะกิริยาจิต17เจตสิก38ที่ประกอบและสเหตุกะวิบากสเหตุกะกิริยาจิตตรูปสเหตุกะปฏิสนธิกรรมชรูปถ้าในจตุโลกภูมิเว้นรูป เหตุปัจจเยนะเป็นกรณบท
แสดงให้รู้ถึงอำนาจ
แห่งเหตุปัจจัยเป็นพิเศษถ้าครบเหตุทั้งสามในบรรดาอำนาจปัจจัยทั้ง12ที่เข้าช่วยอุปการะในคราวเดียวกันตามสมควร
พัฒนา
คือเหตุสหชาตาธิปติ
สหชาตะ
อัญญมัญญะสหชาตานิสยวิปากะสหชาตินริยะ
มัคคะ
สัมปยุตตะสหชาตาวิปยุตตะสหชาตัตถิสหชาตะอวิคตะเหล่านี้ถ้าในปฏิสนธิการเว้นสหชาตาธิปติปัจจโยเป็นกิริยาบทแสดงให้รู้ถึงความเป็นอนัตตาว่าโดยการเป็นไปในภวัติการและปฏิสนธิการว่าโดยภูมิเป็นไปในจตุโวการภูมิสี่ปัญจโวการภูมิ22เว้นอบายภูมิสี่ว่าโดยบุคคลเป็นไปในวิเหตุกะ
บุคคลหนึ่งติเหตุ
กะปุถุชนหนึ่งผลบุคคลสี่ว่าโดยวิถี
เป็นไปในทาง
ปัญจทวารวิถีมโนทวารวิถีและปฏิสนธิจิตที่เกิดต่อจากมรณาสันนวิถี
สุทธะ
สังขยาวาระ
สุทธะสังขยาวาระ สรุปจำนวนสุทธบทแห่งเหตุปัจจยปัญหาวาระ
ดังแสดงมาแล้วข้างต้นนั้นมี7ประเภทด้วยกันคือ
1. กุศโลกุศลสะเหตุปัจจเยนะปัจจโย 2. กุศโลอัพยากตัสสะ
เหตุปัจจเยนะปัจจโย
3. กุศโลกุศลาพยากตัสสะเหตุปัจจเยนะปัจจโย 4. อกุศโลอกุศลสะเหตุปัจจเยนะปัจจโย 5. อกุศโลอัพยากตัสสะ
เหตุปัจจเยนะปัจจโย 6. อกุศโลอกุศลาพยากตัสสะเหตุปัจจเยนะปัจจโย 7. อัพยากโตอัพยากตัสสะเหตุปัจจเยนะปัจจโย เหตุปัจจยสภาภะปัจจัยที่เป็นสภาภะกันได้กับเหตุปัจจัยดังแสดงมาแล้วข้างต้นนั้นมี11ปัจจัยคือสหชาตาธิปติสหชาตะอัญญมัญญะสหชาตานิสยวิปากะสหชาตินทริยะมัคคะสัมปยุตตะสหชาตะวิปยุตตะสหชาตัตถิสหชาตะอวิคตะ
แค่นี้นะ เมื่อกี้อำนาจปัจจัยสองข้อเนี่ยที่มาไม่ได้บอกทุกวันนะอยู่ไปทำอีกก็ได้